แนะนำตัวหน่อยค่ะไหนชื่อดังๆเสียงดังๆฟังชัดๆ
เปิดหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดหน้า
ชื่ออาจารย์จันค่ะ
อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดนนทบุรีบ้านกล้วยไทรน้อยค่ะ
บ้านกล้วยไทรน้อยนะคะถ้าอยากจะดูดวงสักลายมืออาจารย์จันดูอะไรได้บ้างนะเมื่อกี้ที่จะบอก
ดูเป็นทุกศาสตร์ยกเว้นฮวงจุ้ยค่ะ
ทุกศาสตร์นี่คือยิปซีไพ่ป๊อก7ตัว9 ฐาน
สถานโหราศาสตร์ไทย
ทั้งหมดเลย
ลงนะลงอักขระ
โอ้โหเรียนมากี่ปีแล้วคะทั้งหมด
12 ปีค่ะ
12 ปีนะคะวันนี้เรียนไปแล้วนะคะได้ความรู้จากครูไปแล้วนะคะครูก็มั่นใจเลยว่าพี่จันจะกลับไปปังมากกว่าเดิมโชคดีมากกว่าเดิมนะคะ
โชคดีได้มาเจอครูค่ะ ได้ปลดเรียกว่าสิ่งที่อยู่ในใจ
ปลดล็อก
ปลดล็อกสิ่งที่อยู่ในใจมาตลอด
นะคะ10
ตัวกูตัวเด่นตัวดีได้เหมือนได้มาปลดล็อกอะค่ะ แล้วกูเก่งกูดีกูมีดี
ครูมีดี
ได้มาปลดล็อกวันนี้ค่ะ
นะคะอันนี้ครูว่านักเรียนของครูก็มีดีทุกคนนะคะที่มาวันนี้อ่ะฝากร้านหน่อยชื่อร้านอะไรคะ
เป็นหมู่บ้านไลโอบีชค่ะ 95/245 ค่ะ
ติดต่อยังไงคะเบอร์โทร
เบอร์โทร 0902236394 ค่ะ
ช้าๆนิดนึง
0902236394 ค่ะ
ค่ะมี Facebook มีอะไรติดต่อได้ไหมคะ
ID Line ค่ะ เบอร์โทรศัพท์
ID ไลน์อะไรคะ
รับตั้งศาลด้วยนะคะ
อ๋อ ID ไลน์อะไรคะ
0902236394 ค่ะ
ค่ะโอเคเลยนะคะไอ้ฝากร้านด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงถ้าไม่ใช่ศาสตร์ลายมือศาสตร์อื่นอาจารย์จันดูได้หมดนะคะจะบอกนะคะว่าสามีอาจารย์ก็เป็นหมอดูค่ะนะคะอันนี้ครอบครัวหมอดูค่ะฝากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ